ข้อ 25 กำหนดให้ f(x) เท่ากับลบ4บวก 5x ลบ x ยกกำลังสองส่วนด้วย4ลบ x เมื่อ x น้อยกว่า 4 x ลบ1เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 4 แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 4 หรือไม่ ข้อที่ 1 หา f(x) เท่ากับ 4 นะคะ คือสมการนี้ x ลบ1แทนค่า 4 เข้าไปใน x เลยนะคะ 4 ลบ 1 เท่ากับ 3 ค่ะ ข้อที่ 2 หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 4 ทางบวกนะคะ เท่ากับ เข้าใกล้ 4 ทางบวกนะคะ ก็จะเป็นมากกว่า 4 คือสมการนี้นะคะ x ลบ1แทน 4 เข้าไปใน x เหมือนเดิมนะคะ เป็น 4 ลบ 1 เท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไปหาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 4 ทางลบ เข้าใกล้ทางลบก็คือน้อยกว่า 4 นั่นเองนะคะ เอาสมการนี้มาเขียน ลบ 4 บวก 5x ลบ x ยกกำลังสองส่วนด้วย 4 ลบ x จะมาแทนค่า 4 เข้าไปใน x เลยนะคะ เท่ากับลบ 4 บวก 5 คูณ 4 ลบ 4 ยกกำลังสองส่วนด้วย 4 ลบ 4
เออ ถูก
เท่ากับ
แล้วก็ให้เราไปเช็คงานเอง
ลบ 4 บวก 20 ลบ 16 ส่วนด้วย 4 ลบ 4 เท่ากับ 0 ส่วน 0 นะคะ
เขาส่งไปตั้งแต่เมื่อคนที่ศูนย์
ทำต่อค่ะ หาโลปิตานะคะ
เสียงดัง
ก็คือเอาลบ
จำไม่ได้
4 บวก 5 x ลบ x ยกกำลังสอง
อันนี้คืออะไรค่าสมบูรณ์
ส่วนด้วย 4 ลบ x มาดิฟนะคะ
หนึ่งสองสาม
f diff x เท่ากับ
ข้อที่20นะคะลิมิตค่าสมบูรณ์ x ลบ7 บวก x ยกกำลังสองส่วนด้วยลบ
ลบ 2x
3x ลบ
บวก
11เมื่อ x น้อยกว่า 5นะคะ
5 นะคะ ส่วนด้วย
กับ
ลบ1นะคะ
แทนค่าลงไปใน
เท่ากับ
x นะคะ ก็จะได้ค่าสมบูรณ์ด้วย
แทนค่า 4 เข้าไปใน x นะคะเป็น
ลบ
ลบ2คูณ 4 บวก
7บวกด้วย 5ยกกำลังสอง
5 ส่วนลบ
ส่วนด้วย
1 เท่ากับลบ8 บวก5ส่วนลบ 1
ลบ 3 คูณ นะคะ บวกด้วย
ก็จะได้ลบ3ส่วนลบ
ยกกำลัง 5 ได้ 25นะคะ
1ก็เท่ากับ 3 ค่ะ ข้อที่3นะคะ
แบสี่
เอาข้อที่
แบบนี้ก็ได้
1 กับข้อที่ 2
งั้นถอดรูปออกมาแล้ว
มาเปรียบเทียบกันนะคะว่าเท่ากันหรือไม่
ที่ตัดต่อได้
ข้อที่1หารมาแล้วได้เท่ากับ3ข้อที่2ก็หารมาแล้วเท่ากับ3นะคะทางลบและทางบวกเลยนะคะ ก็จะเท่ากับ ดังนั้น เป็นฟังก์ชัน
ฉันได้ยินเสียงอีด่าง เออของเขาได้ยินเสียงพูด
ที่ x เท่ากับ4ค่ะ